สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันเสาร์ที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2567 เมื่อวานน้องลีโอกับพี่ซัน มีคิวงานที่สมุทรสงคราม FC แฟนคลับหลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมาก โดยเฉพาะแม่ๆ หน้าเวทีนี้ม่วนสุดๆ ระหว่างรอซันและน้องลีโอขึ้นเวที แม่ๆ FC หน้าเวทีนี้เต้นกันอย่างสนุกสนาน เมื่อวานพี่ซันขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้องลีโอ เมื่อวานซันก็ปังนะคะ แม่ๆ FC ทางน้องลีโอก็มีมอบรางวัลน้ำใจให้ด้วย น่ารักสุดๆ เลย เมื่อวานปีกนกเป็นเงินดอลลาร์ แม่ๆ FC ท่านใดยังไม่ได้เข้าไปชมก็เข้าไปที่เพจน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ น้องลีโอมีการไลฟ์สดให้แม่ๆ ได้รับชมกันอยู่แล้ว ร้องเพลงเพราะทุกเพลง ขึ้นเวทีร้องเพลงแรกก็จะเป็นเพลงมาลัยค่ะ แม่ๆ FC หลั่งไหลมอบมาลัยน้ำใจกันอย่างต่อเนื่อง ปังพอสมควรค่ะ เมื่อวานนี้ดีใจกับลูกชายด้วยนะคะ ที่มีแม่ๆ รักและเอ็นดู เหนียวแน่นจริงๆ คืออยากให้แม่ๆ ที่ยังไม่ได้รับชมเข้าไปชมนะคะ ไม่ผิดหวัง สนุกมากๆ น้องลีโอเป็นเด็กที่น่ารัก พี่ซันก็น่ารัก ดูแลน้องเป็นอย่างดีเลย มีพี่ซันขึ้นเวทีด้วยนี้สนุกทุกงาน ไม่แผ่วจริงๆ หลังจากลงจากเวทีน้องลีโอก็ได้โพสต์ขอบคุณมายังเจ้าภาพและแม่ๆ และ FC ทุกๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเวทีและทางไลฟ์สด อัมพวาจ๋าคุณสุดยอดมาก ขอบคุณแม่ๆ เจ้าภาพ ขอบคุณทุกกำลังใจ กำลังกายหน้าเวทีและทางไลฟ์สด ขอบคุณทุกๆ การซัพพอร์ต แฮชแท็กขอบคุณพี่ปอ พี่วิ พี่ซัน ขอบคุณครับ แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด เมื่อวานนี้บอกได้เลยปังมากๆ โดยเฉพาะปีกนกเป็นเงินดอลทั้งนั้นเลยนะคะแม่ๆ น้องลีโอขึ้นเวทีก็ครั้งแรกนะคะของเดือนนี้ ได้รับความรักความเมตตาจากแม่ๆ อย่างต่อเนื่องไม่มีแผ่ว เราจะเจอน้องลีโออีกครั้งหนึ่งคือวันที่ 17 นะ คอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ แม่ๆ อย่าลืมนะคะ งานเริ่มตั้งแต่ 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ใครที่อยู่แถวกรุงเทพหรือปริมณฑล อย่าลืมนะคะ ไปให้กำลังใจลูกชายกันเยอะๆ งานนี้มีลุ้นรับรางวัลด้วย ใครที่ไปก็รอนะคะ รอลุ้นอาจจะมีโชคก็ได้ ระหว่างที่น้องลีโอมีการไลฟ์สด แม่ๆ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ แชร์ต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ 1 แชร์เท่ากับ 1 กำลังใจนะ แม่ๆ ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปชมคอนเสิร์ตเมื่อวาน อย่าลืมเข้าไปชมด้วยนะคะ รับรองได้ไม่ผิดหวัง สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจลูกชายอย่างสม่ำเสมอ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ